One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเพื่อ แก๋วๆเชอร์วิสนะครับนะ นี่ฮะเบิ่งของแปลกนะครับก็บ่แปลกแล้ว นะ รถอิเซกินะครับ NT 554นะครับ ติดบุ้งกี๋มานะครับ ตัวนี้ก็มาส่ง นะครับอยู่บ้านหยังเอานะ
ราชดำเนินครับ
บ้านลาดดำเนินนะครับ
อำเภอโพนทองนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เดี๋ยวผมสิพา เอาลงนะครับ เดี๋ยวผมขับลงเองนะครับ
เอาทางนี้กำลังดี เอาลงจากรถนะครับ
เดี๋ยวผมมาลองยกเบิ่ง
มาอธิบายนะครับ
นี่นะครับกำลังลง นี่นะครับก็ลงมาเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ความสูงก็จะประมาณนี้นะครับ จักสูงเท่าไหร่ดอก ความสูงก็จะประมาณนี้นะครับ น้ำหนัก
ผมพาไปเบิ่งตัวรถคร่าวๆนะครับ
สามารถยกขึ้นรถ6ล้อนะครับ รถ10ล้อก็ขึ้นได้อยู่มั้งครับ ตัวนี้เพิ่นเอามาตักยางนะครับ ตักยางขึ้น6ล้อ10ล้อนะครับ ตัวนี้ เป็น54แรง น้ำหนักยกได้ประมาณ500โลนะครับ ตัวนี้
อันนี้
นี่ครับ
ไอ้หนุ่มจากแดนไหนนี่
จังหวะครับ แดนไทย ตัวนี้ก็คือเก่าครับมาครับนี่แหละผู้บ่าวเมสซี่เพิ่นนี่แหละครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นร้านยางนะครับ เพิ่นจะมายกยางซุ้มนี่แหละ เซลผู้ขายกะคือเก่าครับ เซลน้อยเฮานี่แหละ โอ้บรรยากาศก็นี่แหละครับ ผู้รับเหมากำลังสิมานะครับ ตัวนี้
มื้อนี้ลุงจอยคนโทรศัพท์หาลุงจอยบ่ติดคน ประธาน
นี่นะครับข้างหลังก็จะมีแนว ทวงมานำนะครับ ถังทวงมาพร้อมเรียบร้อยนะครับ ตัว control ก็ตัวนี้เขาขยายฐานล้อมาเรียบร้อยนะครับ แบบมารองรับที่ว่าเขายก หนักสูงนะครับกันขว่ำนะครับ ขยายฐานล้อออกสุดเลยนะครับ ระดับที่กว้างที่สุดนะครับ พอที่เขาติดบุ้งกีกันนี่แหละครับมันขยับฐานล้อได้นะครับ แล้วก็ control นะครับ เป็น control แบบตัวเดียวนะครับ ใส่ได้ยกวางนะครับอยู่ในคันเดียวนะครับสะดวกสบาย นะครับตัวนี้ บุ้งกีเฮาตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สูงดีนะครับ นี่นะครับ รอๆนะครับ ใส่บุ้งกี๋เขาแฮ่งหล่อ
เฮ็ดจั่งใดนี่
อันใดครับ ก็กดแชร์ครับ มันก็ออก กดแชร์ กดแชร์ไปครับ คันเรากดปล่อยอ่ะ มันจะหมุนครับ นี่นะครับ นี่ก็ นี่แหละครับ ผู้บ่าวแมสซี่ ขี้โพกำลังออกครับ นี่นะครับ ค่อนข้างสิสูงนะครับ สูงเลยแหละครับ ระดับจากพื้นขึ้นไปสูงประมาณเท่าไหร่ครับน่ะ
3 เมตรปลาย เอ้ย 3 เมตรต้น
3 เมตรต้น เพิ่นว่าครับ เซลล์ผู้ขายเพิ่น ผมก็บ่รู้ดอก ผมมาส่งให้เพิ่นซื่อๆ
เดี๋ยวสิเทสระบบให้เบิ่งเด้อ
เดี๋ยวเพิ่นสิยกวางให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เพิ่นก็เริ่มเอายางมาลงนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ ระบบมัน ตัวนี้ง่ายๆครับ คอนโทรลตัวเดียวครับ ควบคุมทุกอย่างนะครับ ยกวาง คว่ำหงายนะครับ โดยคอนโทรลตัวเดียว บ่ได้ใช้หลายตัวนะครับ ตัวนี้สิสะดวกสบายขึ้นนะครับ นี่ก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมขอฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ ผู้ใดเบิ่งแล้วก็ฝากกดซับสไครบ์นะครับ กดไลค์หรือว่ากดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนะครับ ของแก๋วๆเซอร์วิส ได้ทำคลิปใหม่ๆนะครับ ให้ FC หรือว่าพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ